มาเข้าถึงช่วงของสามราศีสุดท้าย
ครับผม
มาที่ราศีมังกรก่อนเลยราศีมังกรในปี
ครับ ครับ
หกหก เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่าราศีมังกรเนี่ยครับผมก็ตั้งแต่ราปีต้นปีหกหกนะครับมีดาวเสาร์เนี่ยครับโคจรเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาดาวเสาร์ทับลัคนาตัวเองนะครับคราวนี้เปลี่ยนไปอยู่ในเรือนการเงิน
อืม ค่ะ
ทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยครับมีเกณฑ์ที่อ่าเครียดในเรื่องการเงินเพิ่มขึ้นแต่ว่าถามว่าเครียดในที่นี้ก็ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีเพราะว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากได้เงินก้อนใหญ่ๆเขาอยากรวยขึ้น
อืม อ๋อ ไม่ใช่เครียดว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรดีใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ก็มีแผนที่จะนำเงินไปใช้ทำอะไรเหมือนกันนะครับเขาก็เลยต้องพยายามหาเพิ่มขึ้นครับ
อืม อ๋อแต่ก็คือโชคดีในเรื่องของการเงิน
ครับ
เพราะว่าจะได้เงินที่ก้อนใหญ่ขึ้นแต่อาจจะมีความเครียด
ใช่ครับผม มีความเครียดกดดันตัวเองครับ
กดดันตัวเอง อืม แล้วการงานล่ะคะอาจารย์
การงานของชาวราศีมังกรก็มีอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับก็ตั้งแต่ช่วงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราหูก็เล็งการงาน
ค่ะ
ครับผมก็มีการผันผวนเดี๋ยวมีงานแบบไวๆมีงานใหม่ๆแล้วก็จบโปรเจกต์ไป
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้มีความคาดหวังรอคอยนะครับได้ไม่ได้ลุ้นอยู่ตลอด
อืม อืม
แต่ในช่วงปีหกหกครับผมมีอิทธิพลของดาวพฤหัสโคจรเข้ามาเล็งเรือนการงาน
ค่ะ
ทำให้มีโอกาสที่จะได้งานใหญ่ๆโดยที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่
อืม
นะครับชาวราศีมังกรก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะเข้ามา support แหละนะครับ
อ๋อ มีดวงของเมตตามหานิยมผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อย่างงี้
ครับผมก็ ใช่ ช่วงประมาณเมษาบางคนอาจจะคาดหวังในการเปลี่ยนงานก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
อืม อืม
นะครับ
มีการเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตเราดีขึ้นพัฒนาขึ้น
ทำให้ดีขึ้นนะครับเกณฑ์การสมัครงานต่างๆก็ไปตัดสินใจช่วงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นะครับแล้วก็มีเกณฑ์เดินทาง
ค่ะ
ย้ายที่อยู่เปลี่ยนบ้านมันมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนหลายอย่างใช่ครับ
เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนงานก็เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนบ้าน
ครับผม
เปลี่ยนรถ อะไรอย่างงี้อืม
ครับผม
แล้วอย่างงี้ความรักล่ะคะ จะเปลี่ยนคนด้วยไหม?
อ่าเรื่องความรัก
<chuckles>
<laughs> ก็ต้องบอกว่าคือถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ใช่นะครับเข้ามาในช่วงปีที่จะถึงเพราะว่าจริงๆถามว่าเขาเขาอยากมีคู่ไหมเขาอยากมีคู่แต่เขาอาจจะยังไม่บางคนอาจจะยังไม่ได้เจอคู่ที่เหมือน
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกใจ
ถูกใจหรือว่าเป็นคู่ที่เขารู้สึกว่าเขาไปด้วยกันได้เขาก็จะมีเกณฑ์การตัดสินใจตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับคนที่คบอยู่ถ้าหากว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจกับคนเก่าๆก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดรู้สึก
อืม อืม
ว่าเข้ากันได้ดีก็อาจจะชัดเจนขึ้นนะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายลงคู่ก็มีความสุขกับเรื่องคู่มากขึ้นครับ
อืม แสดงว่าในปีหน้าปี สองห้าหกหก ชาวมังกร ดวงเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจะเยอะหน่อย
ใช่ครับผม
ทั้งเรื่องของการงานอาจจะมีการเปลี่ยนงาน
ครับ
บ้านอาจจะเปลี่ยนที่อยู่
ครับผม
คู่ก็อาจจะเปลี่ยนคู่ครอง
ครับผม
เออ ถ้าไม่ดีก็ตัดทิ้งอะไรอย่างงี้เออ
ครับ แล้วก็มีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมในส่วนต่างๆ
ค่ะ อืม
ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปี หกหก
คือปรับเปลี่ยนชีวิตไปเลยแหละเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามีเรื่องของการศัลยกรรมก็คือปรับเปลี่ยนรูปร่างโหงวเฮ้งเออ
โหงวเฮ้งไปด้วยเนาะครับ เป็นการปรับโหงวเฮ้ง ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นราศีที่ต้องเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับผม
อืมใช่และอย่างงี้ถ้าเต็มสิบ
พอพูดครับผม
ถ้าเปลี่ยนเยอะขนาดนี้ได้เท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ให้ประมาณสัก แปดจุดห้านะครับครับผม
แปดจุดห้า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละไม่ได้แบบว่าเลวร้ายอะไรเพราะว่าเปลี่ยนแล้วชีวิตมันดีขึ้นพัฒนาขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ก้าวหน้าขึ้น
ครับผม ครับ
สำหรับชาวราศีมังกรในปี สองห้าหกหก ค่ะ